กับดาวรุ่งในวงการ แต่ฝ่ายหลังเวที ไม่กี่นาทีพี่นี้จะโชว์ความงาม หัวใจมันอ่อนประหารตอนเข้าไปอ่านเธอชอบอาพร เอาพ่อส่งได้พี่น้องพ่อ เปิดผ้าออกหน้าเวทีที่ว่าเสียแล้วที่สะอื้นเหมือนยิ้มแย่เฮ็ดกันแท้ก็จะตรงทั้งลายเพียงแค่ตายคือหัวหน้าเด้อสั่งหาตายอยากมาบอกเลิกกันมาพี่ค่อยจบสนิทมันไม่ดีมา ตัวทางความที่ทำอยู่ไหนยายรับรองจากใจเหตุใจไหนวันนี้ จะเช็คมาในห้องเวลาที่ลงเวที ที่เลยมันมัวให้มันมัวพระเจ้ามาดีเพื่อเต้นเวทีเพื่อ FC ที่ตั้งตารอ มันทรมานซึ่งมันเศร้ามันทรมานซึ่งมันเศร้าจากเดี๋ยวจะได้เอารังน้องเป็นว่าส่งกันจะมาเช็ดน้อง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 จะเป็นหายไปเพื่อคิดส่วนจะทิ้งนี้ไปเวลาที่กลั้นน้ำตา ออกมา ขอบคุณแม่ครับ ความยุติธรรมอยู่ไหนยายลังกอนกับใครเหตุจังไหนวันนี้ น่าจะเช็ดมาในห่วงเวลาที่ลงเวทีที่ได้มันมวนให้มามวนพระเจ้ามานี้มันยืนใต้หน้าเวทีเพื่อ FC ที่ตั้งตารอ มันทรมานซึ่งมันเศร้ามันทรมานซึ่งมันเศร้าจากที่เขาจะได้หารังเป็นว่าสองกันได้มาเช็ดน้อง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 สะเบ็ดหายไปเพื่อคิดส่วนจะทิ้งนี้ไปไม่ลาไอ้กลั้นน้ำตาออกมาแต่เอ่ย ออกมา เอ่ย ขอบคุณกำลังใจคุณแม่ตลอดนะครับ
อาชีพน้องทำเองค่ะ ขอเสียงพวกเราสุรินทร์บุรีรัมย์พี่น้อง บอกเสียงสักคนหนึ่งแล้วนะคะ เอ้ยบอกกันลองทำแม่ จำต้องแท้จำต้องแท้เอ้ยสาวหมอลำที่อยากที่เธอจะพอได้ไหมเอ่ยพอได้ไหมพี่ชาย เพราะว่าตาคมเมียงก็มองเอ่ยบ่มีเรื่องยังนอนคนที่ยังไม่มา ถ้ายังไม่มีน้องก็พูดยังไม่อายเอาไปพี่ชายมาเป็นแฟนสาวหมอลำ น้องพูดแม่ก็ยังไม่ชัดเจนแต่ยังใจแม่เจนว่ารักคนผิวดำเล่นมาเป็นแฟนคนแฟนชื่นช่ำอย่าลืมสาวหมอลำเนียงละออละออ เออ พูดแม่ก็ยังไม่ชัดเจนแต่เนียงใจแม่เจนว่ารักคนผิวดำได้มาเป็นแฟนคงสุดแสนชื่นช่ำอย่าลืมสาวหมอลำเนียงละออ ละออ หลอกเอ้ยรักรักแท้อย่าลืมสาวกาฬสินธุ์นะคนนี้นะน้องถ้าหากรักน้องอย่าลืมไปสู่คอแต่เตรียมใจไว้รอเพราะลูกละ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 แล้วแต่ลองแม่ ไปกันนอนละกัน บุญบังไฟมาที่เรา ก็เป็นอันนอง ส่วนพญา แทนเอ่ย เคยกำลังแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโส ธร มาจากตาที่เป็นทุกราน้อง ใจเอิ้นใจเสมอเขาลืมพี่ชายที่ไหนใจเอิ้นใจเสมอเขาลืมพี่ชายที่ไหน อยากมาบุญบั้งไฟมาหักน้องแม่คนเดียวบ่ได้เลี้ยวสาวอื่นอีกใดจากมาไกลคิดถึงมาแล้วมาให้กระเป็นแฟนน้อง ที่คือคนยโส ธร นอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใครนอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องคนนี้คิดถึงคนยโส
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย เอาละ เอาละ
เดี๋ยวไป
พูดไม่น้อย พูด อุ้ย เบรกเลย ฝ่ามือ ฝ่ามือยาวได้นะ
รสชาติที่ใหม่ออกมา
ขอโทษนะจ้าเด้อ ขอโทษลูกสาวไว้กันนะคะ ที่ทำให้หมอบอก ไอ้พวกงานแต่ละคนต้องไปไหนบี ไป
ถึงห้องแล้วครับ ส่งอีหล่าเรียบร้อยครับ หิวใจครับผม เดี๋ยวกำลังกายกำลังใจ เป็นไงครับ คลิปอาจสิบ่ปะติดปะต่อเด้อครับ เพราะว่ามันฮ้อนหลายแล้ว โทรศัพท์บางช่วงมันตัดแหม ไม่ได้ถ่ายน้องมาฝากเยอะเท่าไหร่ครับ บ่ค่อยปะติดปะต่อ ก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อครับ ตอนนี้ก็จะอาบน้ำพักผ่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ พรุ่งนี้ไปหาอีหล่าเด้อ บางปะกงครับ สวัสดีครับ